สวยธรรมชาติ
เพราะว่าบ่ใครไม่โกง
ถ้าสิมองเห็นธรรมชาติ อันนี้คือต้นไม้นะคะ
แต่ว่า
ตรงปุ่นคือ สะพาน สะพานที่เราราวจับ แล้วก็จะเป็นทางเดินลงมา ลงมาน้ำตก เห็นบ่พี่น้อง สวยบ่ธรรมชาติในมือนี้ สวยกำลังแดดส่อง แดดส่องน้ำตกคุณแสงแดด สวยงามธรรมชาติแต่ที่นี่นักท่องเที่ยวเพิ่นค่ะ
ไม่น่าจะ
เด็กๆหนุ่มสาวเขาก็มาเที่ยวเหมือนกัน
ถ้ามาจะทำทุกอย่างนี้ก็เด็กคิดมาก เป็นเราธรรมชาติ
เห็นไหม ตรงนี้
อย่าง
เดี๋ยวจะพามาดู
สบายใจ
ใกล้ๆเลย
ตอนนี้
อุ้ย ความสุขสบายใจ เราก็จะมีที่นั่งชิลๆด้วยนะคะ
แล้วเราโตไม่เผยไม่สนใจเข้าไปก็สบายได้เพราะว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะอยู่บ้านบ้านเขาก็มา
ที่นั่งชิลๆตรงจุดนี้ค่ะ จุดนี้นะคะทุกคน
ได้
อืม มาตรงนี้นะคะ
ยังไม่ส่งง่ายหรอ
วิว เอ่อธรรมชาติของเรา
โอ้ย มากันค่ะ มัน
สวยมาก
คนคนก็ได้คิดก็ได้ก็ได้
เออ เห็นไหม จุดที่เราพักแล้วก็มองดู
แต่แม่น้องฟังมาน้องฟังก็ถึงโอ้ยทำไมไม่ชวน
มองดูน้ำตก
หลานมา
วิวไปตรงหน้าเลย แนมไปทางหน้าเลย
กับวัน
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เรือมันตลาดกับคุณไทย
<laughs>
งานกับไปแทกลอกกันลอกโอ้ได้ค่ะ ว่าตอนนี้มาหลาย
ทำบุญไป
เอาไปก่อนนอนคนที่ก่อนก่อนก่อนมาแล้วมาแต่งงานคนเลยนะนะมีคนก่อน เรื่องนี้เหล่าสั่งเขาประมาณมา คนเอา เรียนมาสองตัวแบบเรียนที่ได้ไปเรียนไม่ได้